พูดถึง Facebook กันนะว่า ทำยังไงถึงจะได้ถึง ร้อย ดอลลาร์ได้เร็วที่สามารถได้รับเงินได้เร็วๆนะ ก็คือว่า ก็เรามีหลายโปรไฟล์ แล้วเราก็สังเกตว่าพอเปิดโหมดมืออาชีพแล้วอะ เขาก็จะให้ตั้งค่านะ ตั้งค่าบัญชีรับเงิน อืม มันก็จะมี account มาให้นะ หลาย หลายบัญชีที่รับเงินนะนะ มันก็จะมีเลขที่ ไอ ดี ขึ้นมา ปุ๊บ แล้วปรากฏว่า คือถ้า ถ้าโปรไฟล์เนี้ยเคยไปดูแลการเงินให้อีกเพจหนึ่งของอีกโปรไฟล์หนึ่งอะ มันก็สามารถรวมบัญชีรับเงินเดียวกัน ตั้งบัญชีรับเงินเดียวกันได้นะ อืม อันนี้เราก็เพิ่งรู้อะนะ ก็ ก็คือว่าควรจะต้อง อ่า อย่างโปรไฟล์เนี่ย ถ้าเรามีโปรไฟล์อะ เราก็ยังไม่สามารถเพิ่มผู้ดูแลหลายคนได้นะ ผู้ดูแลการเงินหลายคนได้ เราก็ไม่สามารถที่จะไปโยงกับเพจอื่น เอ่อ กับโปรไฟล์อื่นได้ เราจะต้องสร้างเพจก่อน ถ้าเรามีโปรไฟล์แล้วเราเปิดโหมดอาชีพ โหมด โหมดมืออาชีพมาแล้วอะ เราก็ต้องสร้างเพจก่อน สร้างเพจเพื่อที่จะเอาเพจเนี่ยไปล็อกอินตรง business facebook dot com อะนะ ตรงที่มันเป็น Creator Studio ของ Facebook อะนะ Creator Studio อะนะ ของ Facebook อะนะ เราต้องไปล็อก ล็อกอินตรงนั้นเป็น เป็นเพจ เอาเพจไปล็อกอิน แล้วเราถึงเข้าไปตั้ง ไป คือถ้าเพจนั้นสามารถ อ่า เริ่มสร้างรายได้ได้แล้วอะ เขาก็จะให้ตั้งค่าบัญชีรับเงิน อืม เราก็ไปตั้งค่าใน business facebook dot com อะนะ ตรง Creator Studio อะนะ ก็เข้าไปตั้งค่าตรงนั้น เราก็จะเพิ่มผู้รับเงินหลายๆคนได้ ผู้ดูแลการเงินหลายๆคนได้ ไม่ใช่ผู้รับเงินสิ หมายถึงว่าเพิ่มผู้ดูแลการเงินหลายๆคนได้ แต่ผู้รับเงินน่ะมีแค่คนเดียว แล้วก็ อ่า ชื่อผู้รับเงินจะต้องตรงกับชื่อบัญชีธนาคารที่เป็นภาษาอังกฤษด้วย ผู้รับเงินจะต้องเป็นคนเดียว แต่ว่าผู้ดูแลการเงินน่ะ ผู้ดูแลการเงินเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินได้นะ สามารถมีได้หลายคน แต่ว่าถ้าเรามีโปรไฟล์ที่เปิดโหมดมืออาชีพอะ เราไม่สามารถตั้งผู้ดูแลการเงินหลายคนได้ นอกจากว่าเราจะเปิดเพจ แล้วเพจนั้นน่ะสามารถสร้างรายได้ได้แล้ว จนสามารถตั้ง อ่า ตั้งค่ารับเงินน่ะ อันนั้นเราถึงจะเข้าไปล็อกอินใน business facebook dot com อะ ที่มันเป็น อ่า หน้า Creator Studio ของ Facebook อะนะ ล็อกอินตรงนั้นเข้าไป มันจะล็อกอินได้แต่เพจเข้าไปนะ พอเอาเพจเข้าไปปุ๊บ เราถึงไปตั้งค่าได้ เราก็โยง โยง สมมุติว่าเราตั้งค่า อ่า ดึงผู้ดูแล เรา เรามีหลายโพรไฟล์นะ Facebook เรา หรือไม่ก็เป็นโพรไฟล์ญาติ หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ เราก็เอาญาติอะ ดึงโพรไฟล์ของเราอะที่มีหลายบัญชี หรือโพรไฟล์ญาติอะมาดูแลการเงินเราได้ โพรไฟล์เพื่อน ๆ น่ะมาดูแลการเงินของเพจนี้ได้ แล้วถ้าเพื่อนน่ะเขาก็เปิดโหมดมืออาชีพเหมือนกัน แล้วถ้าเขา อ่า อ่า สามารถสร้างรายได้ได้ แล้วก็สามารถตั้งค่าบัญชีรับเงินได้ ถ้าเขาดูแลการเงินของโพรไฟล์นี้อีกโพรไฟล์หนึ่งอยู่อะ แล้วโพรไฟล์นั้นก็สามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกันน่ะ เวลาเขาตั้งค่าบัญชีรับเงินน่ะ เขาสามารถเอามาโยงบัญชีเดียวกันได้ อืม คือแล้วมันก็จะถึง ร้อย ดอลลาร์ได้เร็วไง ถ้ามันมีหลายโพรไฟล์มารวมกันน่ะ มันก็จะถึง ร้อย ดอลลาร์ได้เร็ว อย่างเรามี อ่า เรามีโพรไฟล์ โพรไฟล์หนึ่ง อืม โพรไฟล์หนึ่ง เราก็ อ่า ยังไม่ถึง ร้อย ดอลลาร์ อ่า โพรไฟล์เนี้ยยังไม่ถึง ร้อย ดอลลาร์ สามารถสร้างรายได้ได้แล้ว แต่ว่าเราก็ดึงอีกโพรไฟล์หนึ่งมาดูแลการเงิน ของเพจเนี้ย ดูแลการเงิน <coughs> ดูแลการเงินของอีกโพรไฟล์หนึ่งไม่ได้นะ มันต้องเป็นดูแลการเงินของเพจนะ โพ โพรไฟล์เนี่ย ถ้าเข้าไปตั้งในโพรไฟล์อะ มันจะไม่สามารถตั้งผู้ดูแลการเงินหลายคนได้ มันจะมีผู้ดูแลการเงินได้คนเดียว นอกจากว่าคุณจะสร้างเพจขึ้นมา สร้างเพจขึ้นมา แล้วก็เพจนั้นสามารถสร้างรายได้ได้ สามารถตั้งค่าบัญชีรับเงินได้ ถึงจะเข้าไป business facebook dot com อะ ตรง Creator Studio อะ เข้าไปตั้งค่าเพิ่มผู้ดูแลการเงิน พอเพิ่มผู้ดูแลการเงินปุ๊บ เราเอาอีกโปรไฟล์หนึ่งมาเพิ่มผู้ดูแลการเงินปุ๊บเนี่ย แล้วอีกโปรไฟล์หนึ่งอะ อ่า โปรไฟล์ที่สองอะ มันก็ มันก็เปิดโหมดมืออาชีพด้วย แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ แล้วก็สามารถตั้งค่า พอสามารถตั้งค่าผู้รับเงินได้อะ เอ่อ ตั้งค่าบัญชีรับเงินอะ เราก็ ถ้าเราดูแล ถ้าโปรไฟล์ที่สองอะ มันดูแลการเงินของโปรไฟล์ อ่า ของเพจของโปรไฟล์แรกได้อะ ดูแลไปแล้วอะ พอเปิดเข้าไปอะ มันก็จะมีรายชื่อขึ้นมาเลยว่า เฮ้ย กดเข้าไปอะ ตั้งค่ารวมได้เลย เวลาตั้งค่าเนี่ย มันก็จะถามว่า อ่า คุณจะใช้บัญชีไหนในการตั้งค่า มันก็จะมีบัญชีที่เราไปดูแลการเงินของอีกโปรไฟล์หนึ่งโผล่ขึ้นมา ไอ ดี ตรงนั้นน่ะ มันจะเป็นตัวเลขยาวๆเลยนะ เราก็กดเข้าไป มันก็ มันก็มีชื่อ ชื่อบัญชีผู้รับเงินนะนะ แล้วก็เลข ไอ ดี ของไอเนี้ย อืม ของไอโปรไฟล์แรกอ่ะ อืม เราก็กดเข้าไปรวมเลย มันก็รวมเข้า แล้วเราก็ คือบาง หรือว่าเราจะตั้งใหม่ก็ได้ มันก็จะมีว่า หรือว่าคุณจะสร้างใหม่ สร้างใหม่ คือผู้รับเงินใหม่อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเรารวมอ่ะ มันก็จะแบบ อย่างเช่น อ่ะ ถ้าโปรไฟล์แรกอ่ะ มันได้แค่ ได้แค่ไม่ถึงร้อยดอลลาร์ แล้วโปรไฟล์ที่สองก็ได้ไม่ถึงร้อยดอลลาร์ แต่ถ้าเราเอาตั้งค่ารวมกันอะ ตั้งค่ามารวมกันอะ มันก็จะถึงร้อยดอลลาร์ได้เร็ว โดยเฉพาะอ่ะดาวกับโปรแกรมสมาชิกมันก็ถึงช้าเนาะ อย่างเพจเนี่ยเรามีหลายเพจนะ เราก็ตั้งมารวมกัน พอเพจมันสามารถสร้างรายได้ได้ปุ๊บ ได้โปรไฟล์กับไอสมาชิกเนี่ย โปรแกรมสมาชิกอะเราก็เอารายได้มารวมกันก็ถึงร้อยดอลลาร์ได้เร็ว คือถ้าเฉพาะเพจเดียวอะโอ้โห นานกว่าจะถึงร้อยดอลลาร์ เรารวมกันสามเพจเลยนะ ก็สองเดือนก็ได้รับครั้งหนึ่งร้อยดอลลาร์นะ อันนี้ก็กำลังจะได้รับแล้วเดือนนี้ เพราะฉะนั้นก็มันต้องเอารวมกันอะแต่ว่าอันนี้ก็คือ คือแต่ว่าอ่ะสมมติโปรไฟล์แรกอะเปิดโหมดมืออาชีพอะมันก็ยังไม่สามารถเอาอีกโปรไฟล์ที่สองมารวมได้ โปรไฟล์ที่สองโปรไฟล์ที่สามมารวมเอามาดูแลการเงินโปรไฟล์แรกได้นะ ยังไม่สามารถเอามารวมได้นะ นอกจากว่าจะเปิดเพจขึ้นมา แล้วเพจนั้นน่ะ อ่ะ เปิดเพจอะ พอเปิดเพจเข้ามาปุ๊บ เราก็ถึงเข้าไปในหน้า เออ คือเราต้องเปิดเพจเข้ามาก่อน ถึงแม้ว่าเพจนั้นจะยังสร้างรายได้ไม่ได้นะ แต่ว่าเราต้องเปิดเพจขึ้นมา แล้วเอาเพจนั้นน่ะ ไปล็อกอินใน business facebook dot com ไอ้ตรง Creator Studio ของ Facebook อะนะ ไปล็อกอินเข้าไปตรงนั้น อืม คือเข้าไปใน Google Chrome อะนะ ล็อกอินตรงนั้นปุ๊บ พอมันเข้าไปหน้าตรงนั้นปุ๊บ ก็เราเข้าไปตรงหน้าการเงินอะ แล้วเราก็เข้าไปเพิ่ม เราต้องใช้เพจล็อกอินเข้าไปนะ เพจที่เราสร้างมาน่ะ เราเอาโปรไฟล์ล็อกอินเข้าไปไม่ได้ เราต้องเอาเพจอะที่เราสร้างมาล็อกอินเข้าไป มันจะล็อกอินเข้าไปในชื่อเพจเราเลย พอเราล็อกอินเข้าไปชื่อเพจเราปุ๊บ มันก็จะให้เพิ่มผู้ดูแลการเงิน อืม เราก็เพิ่มมาเลย เอาโปรไฟล์ที่สอง โปรไฟล์ที่สามเนี่ยมาเพิ่มผู้ดูแลการเงินเนี้ย เพิ่มเข้ามาเลย แล้วถ้าโปรไฟล์ที่สอง โปรไฟล์ที่สามเนี่ย โปรไฟล์ที่สี่เนี่ย เปิดโหมด เปิดโหมดมืออาชีพ แล้วสามารถสร้างรายได้ได้ แล้วเขามีมาให้ตั้งค่าบัญชีรับเงินปุ๊บ เราก็ตั้ง ถ้าเราดู ถ้าเราดูแลการเงินของเพจแรกแล้วนะ เราก็ไปตั้งรวมเลย กดตั้งเข้าไปในบัญชีอันนั้นเลย บัญชีที่บัญชีแรกเลย รวมกันเลย เราไม่ต้องสร้างบัญชีใหม่ เราก็รวมกับบัญชีนี้เลย บัญชีรับเงินอันเดียวกันเลย แล้วพอถึงเวลา พอมัน มันก็จะรวมเงินกันเลยนะ รวมเหรียญ รวมอะไรกันเลย พอได้แบบ คือ คือมันจะรวมกันเลยอะ อย่างไอ้นี่ได้แค่แบบ อ่า เดือนละห้าสิบอย่างเงี้ย ไอ้นี่ได้ห้าสิบ ก็รวมกันก็เป็นร้อย ก็ได้รับเงินแล้ว หลายโปรไฟล์รวมกันอะ อื เพราะฉะนั้นก็ คือตอนนี้เราก็มีหลายโปรไฟล์ แต่เราก็ดันแบบว่า ตอนแรกเราไม่รู้ เราก็ดันไปตั้งแบบแยกกันน่ะ ไปตั้งแยกกัน ผู้รับเงินแยกกันน่ะ เราไม่รู้ไง แล้วเราเพิ่งมา แล้วปรากฏว่าเราเอาโปรไฟล์เนี้ยไป ไปตั้งโปร อีกโปรไฟล์นึงมาช่วยดูแลการเงินอะนะ แล้วพอเราคลิกเข้าไปตรงหน้าแดชบอร์ดตรงการเงินน่ะ อ๋อ มันก็กดเข้าไปว่า เฮ้ย มันจะมีแบบ เอ่อ ไอ ดี การเงินน่ะ เป็นตัวเลขยาวๆนะ เป็นบัญชีการเงินน่ะ คือเวลาพอเราจะตั้งไอ้บัญชีใหม่อ่ะ คือบัญชีเดิมก่อนหน้าเรา เราดันไม่รวมกันไง เราดันไปแยก แต่มันมีอีกโปรไฟล์นึงที่เรา เราเพิ่งสร้างมาใหม่ แล้วมันก็ มันก็สะ มันเปิดโหมดมืออาชีพอะนะ แล้วมันก็สามารถ อ่า ตั้งค่าบัญชีรับเงินได้ แล้วพอดีเราเผอิญเราไปดูแลการเงินของโปรไฟล์แรกเราอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาตั้งค่าเขาก็จะมีแบบให้ถามว่า คุณจะรวมกับบัญชีที่คุณไปดูแลการเงิน อ่า โปรไฟล์ก่อนหน้าไหม อืม เราก็ เราก็ต้องรวมแล้ว เพราะว่ามันจะได้ถึงร้อย ร้อยดอลลาร์เร็วๆไง มันก็สามารถรวมได้ เรา เราก็จะไม่ คือถ้าเราต่อไปเนี่ย ถ้าเรามีแบบโปรไฟล์ใหม่ที่เราเปิดโหมดมืออาชีพอะ แล้วเราก็สามารถสร้างรายได้ได้อะ เราก็จะไม่ตั้งบัญชีรับเงินแยกแล้ว เราจะไปรวมกับบัญชี อ่า บัญชีที่มันสร้างรายได้ได้เหมือนกันแล้ว เพราะว่ามันจะถึงร้อยดอลลาร์ได้เร็ว แต่ว่า คือบัญชีเนี่ย บัญชีมันจะต้องตั้งผู้ดูแลการเงินก่อนนะ มันถึงจะรวมกันได้นะ มันถึงจะเอาเหรียญมารวมกันได้ คือสมมุติว่าถ้าเราจะเอาบัญชีแรกอะ โปรไฟล์แรกมารวมกับโปรไฟล์ที่สองเนี่ย โปรไฟล์แรกมันจะต้องตั้งโปรไฟล์ที่สองมาดูแลการเงินของโปรไฟล์แรกก่อน มันต้อง อ่า ดูแลการเงินของไอ้โปรไฟล์กับเพจแรกให้ได้ก่อนอะ เพจของโปรไฟล์แรกให้ได้ก่อน อืม เพราะว่าเพจเนี่ย มันก็สามารถ เพจเนี่ยมันก็สามารถ เอ่อ โปรไฟล์เนี่ยมันจะสร้างได้หลายๆเพจ แล้วก็เพจเนี่ยมันก็สามารถ เวลามันได้เครื่องมือมาเนี่ย มันก็สามารถเอารายได้เนี่ยไปรวมกับไอ้นี่ได้เลยนะ ไปรวมกับโปรไฟล์ได้เลย หรือไม่ก็แยกได้ อย่างเราเนี่ย เรามีโปรไฟล์หนึ่งอะที่เราสร้างหลายๆเพจอะ ก็คือว่า เพจอะมันได้เกินร้อยดอลลาร์ เพจแรกมันได้เกินร้อยดอลลาร์นะ แล้วโปรไฟล์ที่สร้างเพจอะมันได้แค่หนึ่งดอลลาร์เอง อืม เราก็เอารวมกัน รวมบัญชีผู้รับเงินเดียวกัน เราใช้บัญชีผู้รับเงินเดียวกันเลยนะ ไอ ดี เดียวกันเลย ไอ้ที่มันเป็นตัวเลขยาวๆนะ ใช้อันเดียวกัน พอถึงเวลาเนี่ย โปรไฟล์อะ ที่มันสร้างเพจอะ ที่มันได้แค่หนึ่งดอลลาร์ มันก็ได้รับเงินด้วยนะ เพราะว่ารายได้มันไปรวมกับไอ้หนึ่งร้อยดอลลาร์แล้วไง ไอ้ ไอ้นั้นมันเกิน ร้อย ดอลลาร์ไปแล้ว หรือไม่รวมกันแล้วถ้าเกิน ร้อย ดอลลาร์ก็ได้เงิน ส่วนไอ้เพจที่สองอะ เราตั้งบัญชีแยก เราไม่รวมกัน บัญชีรับเงินแยก ถึงเวลามันก็ มันคือเราแยกเพื่อความปลอดภัยด้วยแหละ เราจะไม่รวมกันอะนะ อืม ถึงเวลาเวลานั้นมันก็ได้ ได้เงินแยกอะนะ ได้เงินแบบต่างหากอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ต้องประเมินด้วยว่า ถ้ามันสามารถจะทำได้เกิน ร้อย ดอลลาร์เนี่ย เราก็ตั้งผู้รับเงินแยก แต่ถ้ามันไม่สามารถได้เกิน ร้อย ดอลลาร์ นานๆ คือยากมาก เราก็เลยตั้งรวมดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะมาตั้งรวม ต้อง ต้องตั้งผู้มา มาดูแลการเงินก่อนนะ ต้องตั้งโปรไฟล์นั้นมาดูแลการเงินก่อนนะ ถึงจะเอามารวมกันได้นะ อืม พอ พอโปรไฟล์ที่สอง โปรไฟล์ที่สาม โปรไฟล์ที่สี่ เปิดโหมดมืออาชีพแล้ว แล้วสามารถตั้งค่ารับเงินได้เนี่ย มันก็จะเอามารวมได้ อืม ก่อนหน้าเราไม่รู้ เราก็แบบโปรไฟล์ที่เราเปิดก่อนหน้าหลายๆโปรไฟล์อ่ะ เราก็ดันแยกไง ปรากฏรายได้มันก็แค่ สาม ดอลลาร์ สี่ ดอลลาร์ ห้า ดอลลาร์ มันไม่ถึงสักที ร้อย ดอลลาร์เนาะ เราก็แบบโห เราก็ตั้งไปแล้วนะ ตั้งบัญชีรับเงินแยกแล้วนะ แต่ปรากฏว่าพอมันมีโปรไฟล์อันหลังมาน่ะ เราเพิ่งจะมาตั้งใหม่ เพิ่งจะมาตั้งใหม่ แล้วปรากฏว่ามันน่ะไปดูแลการเงินของโปรไฟล์แรกอยู่แล้ว แล้ว แล้วพอเวลาเราจะตั้งใหม่อ่ะ เขาก็มีไอ้บัญชีโปรไฟล์แรกโผล่มาเลย บัญชีรับเงินโปรไฟล์แรกโผล่มาเลยว่าคุณจะรวมอาจจะตั้งบัญชีนี้หรือเปล่า อืม เราก็เลยกดตั้งไป ตั้งรวมกับบัญชีแรกไปเลย เพราะว่ามันจะได้ถึง ร้อย ดอลลาร์เร็วๆไง ถึงแม้ว่าเราจะได้ หนึ่ง ดอลลาร์ ไอ้ตรง หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ยเราก็ได้รับ เพราะมันจะเอาเหรียญตรงเนี้ยไปรวมกับโปรไฟล์แรก เพราะโปรไฟล์แรกเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเกิน ร้อย ดอลลาร์เนาะ อืม อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่าทำยังไงถึงจะได้ถึง ร้อย ดอลลาร์เร็วๆนะ คือ Facebook เขาทำอย่างเงี้ยมันก็ดีตรงที่ว่ามันจะทำให้ถึง ร้อย ดอลลาร์เร็วๆไง เพราะบางโปรไฟล์มันก็ถึง ร้อย ดอลลาร์ช้า แล้ว Facebook เขาก็ทำอย่างนี้มันก็ดีตรงที่หลายเพจอะ บางทีเพจนี้มันถึง มันถึง ร้อย ดอลลาร์ยาก โปรไฟล์หนึ่งสามารถได้สร้างได้เป็นสิบ สิบเพจ แล้วปรากฏเพจนี้มันถึง ร้อย ดอลลาร์ได้ยากมาก เราก็เลย เขาก็เลยให้แบบว่าเราสามารถตั้งบัญชีรับเงินรวมกันได้เลย ได้แค่ หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ยก็เอาไปรวมกับไอ้ที่เพจอื่นหรือโปรไฟล์อื่นแล้ว ถ้ามันเกิน ร้อย ดอลลาร์เขาก็ให้ แต่ถ้าแบบว่าเราไปตั้งบัญชีแยก แล้วมันไม่ถึง ร้อย ดอลลาร์เนี่ยยังไงอ่ะก็ไม่ได้ บางโปรไฟล์นี้สิบปีเรายังไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ บางโปรไฟล์เราดันไปตั้งแยกไง เดือนนึงแค่ได้แค่ หนึ่ง ดอลลาร์อย่างเงี้ย